สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ สิบสอง เดือนพฤษภาคมนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการ Copy Trade นะครับนักลงทุนบอกไว้ก่อนเลยว่าตอนนี้ เอฟ พี Markets ของเราเนี่ยมีให้บริการแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยครับผม ตัวนี้เป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับประเทศจีนนะครับ เป็นการเก็บตกข่าวเศรษฐกิจครับ ในระหว่างที่เรารอการประกาศตัวเลขสำคัญครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า รัฐบาลสหรัฐจะยกเลิกการเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากจีน โดยมีเป้าหมายที่จะสกัดการพุ่งขึ้นของราคาสินค้าผู้บริโภคในสหรัฐ ขณะที่นักวิเคราะห์ในตลาด Wall Street คาดการณ์ว่า ดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่เกิดจากการใช้จ่ายของผู้บริโภค จะพุ่งขึ้นอีกประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายน ประธานาธิบดีโจไบเดนกล่าวว่าทำเนียบขาวกำลังทบทวนมาตรการเก็บภาษีนำเข้าที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เคยบังคับใช้ และก็มีแนวโน้มที่จะยกเลิกทั้งหมด เนื่องจากการกำหนดภาษีนำเข้าได้ส่งผลกระทบนะครับให้ราคาสินค้าทุกประเภทปรับตัวสูงขึ้น ตั้งแต่ผ้าอ้อมเด็กไปจนถึงเสื้อผ้าแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ครับ เรากำลังประเมินสถานการณ์ว่าอะไรที่จะทำให้เกิดผลกระทบในเชิงบวกมากที่สุด และเรากำลังพิจารณาถึงการยกเลิกมาตรการเก็บภาษีที่บังคับใช้อยู่ในปัจจุบันด้วย ประธานาธิบดีโจไบเดนกล่าวนะครับสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี รายงานว่าประธานาธิบดีทรัมป์นะครับผม เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับประกาศสงครามการค้ากับจีนนะครับผมด้วยการออกมาตรการเรียกเก็บภาษีนำเข้าจากจีนเป็นเวลานาน โดยมีความตั้งใจที่จะส่งเสริมสินค้าที่ผลิตโดยอเมริกัน บรรดานักเศรษฐศาสตร์นะครับกำลังอภิปรายกันว่าการยกเลิกมาตรการเก็บภาษีนำเข้าจากจีน จะช่วยบรรทุก ขออภัยครับจะช่วยบรรเทาปัญหาเงินเฟ้อให้หมดไปในสหรัฐได้ ขณะที่นักเศรษฐศาสตร์หลายคนมองว่าการผ่อนปลนหรือว่าการยกเลิกมาตรการจากจีนนะครับจะช่วย แก้ไขนะครับในสิ่งที่ตลาดกำลังวิตกกังวลอยู่ในขณะนี้ อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางนะครับเพียงแค่ไม่กี่ทางเลือกที่เหลืออยู่ที่จะทำให้ทำเนียบขาวเนี่ยจำเป็นจะต้องทำเพื่อฉุดต้นทุนสินค้าทุกประเภทให้ลดลง ทั้งนี้ครับประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยย้ำว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทั้งในและก็ต่างประเทศ ประกอบกับการที่รัสเซียใช้กำลังทหารรุกรานยูเครนนั้น เป็นสาเหตุที่ทำให้ราคาสินค้าในสหรัฐพุ่งขึ้นรวดเร็วที่สุด นับตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ผมต้องการให้ชาวอเมริกันทุกคนทราบว่า ผมให้ความสำคัญกับสถานการณ์เงินเฟ้อเป็นอย่างมาก ผมมองว่าสาเหตุแรกที่ทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อก็คือเรื่องของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นโรคระบาดครั้งร้ายแรงที่สุดในรอบหนึ่งศตวรรษ ซึ่งโรคระบาดนี้ไม่เพียงทำให้แต่เกิดการชัตดาวน์ของเศรษฐกิจทั่วโลกเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทาน และก็อุปสงค์เป็นวงกว้าง และก็ในปีนี้เราได้เผชิญกับสาเหตุที่สองก็คือการที่ประธานาธิบดีปูตินเข้าทำสงครามในยูเครน ซึ่งส่งผลให้ราคาน้ำมันพุ่งขึ้นอย่างรุนแรง ประธานาธิบดีโจไบเดนได้กล่าวเอาไว้ครับ ซึ่งเดี๋ยว ในวันที่ สิบเอ็ด นี้นะครับนักทุนประธานาธิบดีประธานาธิบดีโจไบเดนก็จะมีการแถลงการอีกรอบหนึ่งนะหัวข้อเดียวกันเลยก็คือหัวข้อในเรื่องของตัวเงินเฟ้อครับผมนี่ก็เป็นข่าวจากทางฝั่งของรัฐบาลสหรัฐนะครับทีนี้เรามาดูอีกข่าวหนึ่งครับนักทุน นายเดนิส ชไมฮาลนะครับนายกรัฐมนตรียูเครนเปิดเผยว่ารัฐบาลยูเครนอนุมัติการยึดทรัพย์สินของรัสเซียในยูเครนเรียบร้อยแล้วนายชไมฮาลได้เขียนข้อความผ่านแอปพลิเคชัน Telegram เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับโดยระบุว่าคณะรัฐมนตรียูเครนมีมติอนุมัติการถ่ายโอนสินทรัพย์ของรัสเซียให้เป็นกรรมสิทธิ์ภายใต้การจัดการของรัฐวิสาหกิจยูเครนในนามของกองทุนรวมการลงทุนแห่งชาติแล้วซึ่งสินทรัพย์เหล่านี้นะครับจะถูกใช้เป็นทุนในการเสริมกำลังกองทัพยูเครนและก็ฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานใหม่อีกครั้งนอกจากนี้นายกรัฐมนตรียูเครนยังกล่าวว่าขณะนี้ยูเครนเนี่ยกำลังร่วมมือกับนานาชาติในการยึดทรัพย์สินของรัสเซียเพื่อนำมาเป็นค่าสินไหมทดแทนในการฟื้นฟูยูเครนหลังสิ้นสุดสงครามครับ สำนักข่าวซินหัวรายงานว่าเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับนายชไมฮาวกล่าวว่าทางการยูเครนเนี่ยวางแผนที่จะยึดทรัพย์สินของรัสเซียเพื่อใช้ในการฟื้นฟูประเทศหลังสงครามโดยเงินทุนจากรัฐบาลและก็บรรดาผู้มีอำนาจของรัสเซียเนี่ยจะเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญต่อการบูรณะฟื้นฟูยูเครนให้กลับสู่สภาวะปกติได้อีกครั้งครับนี่คือข่าวที่สำนักข่าว InfoQuest มีการรายงานมาครับทุกท่าน